เอาเจ๊ เจ๊รีบเดิน เจ๊รีบเดิน เจ๊เดินใจเย็นมากเลยพนักงานแบบ พนักงานเดินเหมือนเลิกงานปกตินะฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคครับ เปลี่ยนแนวมาเล่นแนวปล้นธนาคารกันบ้างนะฮะ กับเกม Armed Heist นะฮะ ถ้าออกเสียงผิดไงขออภัยด้วยนะฮะ เราจะเอาลูกซองกับ เอ็ม โฟร์ ไปลุยกันนะฮะ เพราะมีเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเราไปตะลุยด่านแรกกันนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น โรงเก็บเครื่องบินนะฮะ คือเราจะมาปล้นตู้เซฟนะ แล้วก็จะมีตำรวจอะไรประมาณนี้นะฮะ เน้นยิงหัวนะจังหวะนี้ ลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนนี่จะมีตำรวจลงมาปะวะ ไม่น่ามีมั้ง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เราเจอ ถือโล่มาเดินโง่ๆมาฮะ อย่างนี้ก็เสร็จนะฮะ โอเคยังไม่หมดฮะ ยังเหลืออีกเหลืออีกหลบก่อนหลบก่อน เราจะไปเอาเงินที่ตู้เซฟกันนะฮะ แล้วเราก็จะได้ออกไป ขึ้นรถข้างนอกนะฮะ กดเอาเงินไง อ๋อ กดงี้ ครับ ได้เงินเรียบร้อยฮะ ฮะ เดี๋ยวออกไปกันฮะ เชี่ยตำรวจมา อืม ส่องไปแดก เพิ่งหาจังหวะยิงกันนะ อืม อืม โห ยิงทะลุรถเลยฮะ เอาซองไปกิน นี่เป็นไงหัวแตกฮะ เอาเชียร์แล้วลูกซองกระสุนหมดฮะ เปลี่ยนปืนนะฮะ โอเค ได้กระสุนมาสองนัดฮะ ลูกซองระยะพันเมตร กระสุนหมดอีกแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม ลูกซองไปกิน มีรถมารับพอดีเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมนะ โอเคแล้วเราก็จะได้เงินรางวัลอันนี้ผมอยู่ที่เวลสองนะ กำลังจะมาเวลสาม นี่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยนะฮะ อ่าเริ่มมาต่ออีกที่หนึ่งนะฮะ ปล้นจนเมืองผุดหมดแล้วฮะ แล้วก็มาอยู่ที่สนามบินที่เดิมนะฮะ แต่เปลี่ยนจุดน่าจะนะฮะ หรือไม่ใช่เลยผมเดานะข้างหน้ามีตำรวจสองคนฮะ อ่าเดินมาเดินมากูเปิดก่อนเลยฮะเปิดก่อนเลยที่สองลวงฮะ น่าจะเป็นตำรวจฝึกหัดฮะเพราะไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะฮะ อืม เดินไม่ให้ยิงฮะ อ๋อนี่ไม่หลบ ไม่หลบก็ล่วง ไม่ใช่มะขามก็ล่วงได้นะฮะเอาหลบหลบไม่พ้นกระสุนหมดก่อนเกือบแล้วมึง เฮ้ยเหมือนข้างหลังจะมานะฮะเฮ้ยข้างหลังมาจริงด้วยฮะ โอ้ข้างหลังน่าจะเป็นรถ เอฟ บี ไอ นะฮะ แตกหนึ่งฮะ ถือโล่มาด้วย ยิงยิงโล่ไม่ได้แล้วก็ต้องยิงขาแม่ง <laughs> ใช้แผนการอาจารย์สลัดอ้าวเฮียรู้ทัน เก็บไอ้นี้ก่อนแล้วกันไหนเดินมา อืมขาหักไปดี ข้างหลังจะมาอีกแล้วนะฮะ โอ้ข้างหน้ายังไม่หมดอีกฮะ ไอ้รถมารับพวกเรานะฮะ รถขี่รถที่ขี่มารับนี่ตำรวจแม่งก็ไม่ไล่นะแปลก โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนนะระเบิดมาฮะ อืมระเบิดควัน เปลี่ยนมาลูกซองลูกซอง ซองไปแดก เก็บศูนย์เก็บศูนย์ เก็บศูนย์ก่อนนะ น่าจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นรถกันเลยฮะ แล้วเราก็มาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผ่านการปล้น แล้วเราก็จะไปการปล้นครั้งต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมไปครั้งต่อไปกันเลยนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้สมัคร ยู ไอ ดี นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นธนาคารจริงๆเลยนะฮะ โอเคฮะ เข้ามาแล้วสองคนฮะ ประมาณเหรอ เก็บแม่งหัว ช่วงนี้แบบบ้ายิงหัวมากเลยฮะช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไรนะฮะ จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมเดินเข้าไปเก็บกระสุนแล้วก็ออกไปข้างนอกกันนะฮะ พนักงาน เฮ้ย พนักงานกูไม่กลัวเลยเฮ้ย เฮ้ย โจรปล้นนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย พนักงานมีของวะเฮ้ย เฮ้ย แม่งเดินสวนลูกปืนไปได้ไงวะ เอาเพื่อนเรา เพื่อนเรา โอเค เดี๋ยวผมมาอ้อมไปอีกทางดีกว่านะฮะ อ้อมไปดัก เอาเจ๊ เจ๊รีบเดิน เจ๊รีบเดิน เจ๊เดินใจเย็นมาก เฮ้ย พนักงานแบบ พนักงานเดินเหมือนเลิกงานปกตินะฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เออ ทั้งๆที่ข้างในเขาก็ถล่มกันอยู่นะฮะ อืม นับถือพนักงานเกมนี้มากเลยฮะ นอกมีมาดักฮะ เข้ามาอย่างเงี้ย เข้ามาคนเดียวก็เสร็จเดียวฮะ อืม คูสไนเหรอ โอเคฮะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปกันฮะ เฮ้ย ไม่ยังยังยัง อืม ไม่ใช่มะขามก็ล่วงได้นะคนตำรวจ อืม หัวแตก ลวกสองฮะ เหลือตัว เหลือคนนึงนะ โอเค เรียบร้อยฮะ ขึ้นรถฮะ แล้วก็เสร็จสิ้นอีกการปล้นหนึ่งนะฮะ คือไม่มีใครสามารถจับพวกเราได้ เพราะพวกเราคือเก่งมากนะ แล้วเราจะไปอีกที่หนึ่งเลยนะฮะ อืม ปล้นแม่งทุกที่ในเมืองเมืองเดียวนี่แหละฮะ นี่เราก็น่าจะมาอยู่ในโรงเก็บเครื่องบินเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าโรงนี้มีเครื่องบินนะ แล้วตู้เซฟก็น่าจะอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ เปิดมาก็ ล่วงหนึ่งฮะ โอเคเลือกสองเฮ้ยสองหลบทันนะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ เฮ้ยยังฮะเฮ้ยนี่เดินอ้อม คิดว่าผมไม่เห็นคุณแล้วครับคุณตำรวจ ตู้เซฟเปิดแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเอาเงินในเซฟแล้วก็ออกไปกันนะฮะ โอเคได้เงินแล้วนะไปกันนะ เดี๋ยวเราบุกตะลุยผ่าดงตำรวจไปกันเลยนะฮะ ข้างหน้า อืม ซองไปกิน อืม ลวง ลวงอย่างง่ายดาย มาดิ อืม อืม ลวง คุณตำรวจยิงปืนปอแปะมากเลยนะ เหลือคนนึง อ้าว เฮ้ย นึกว่าตำรวจ คนขับรถคุณนี่หว่า อ่า เราก็ถึงรถเป็นที่เรียบร้อย การปล้นครั้งนี้ราบรื่น โอเคนะ ก็ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ